เลยครับ <laughs> พุ้นน่ะ เต็มสปีดครับมื้อนี้ แก้มือกันใหม่นะครับเนาะ โอ้ พุ้นน่ะครับ กะมังใหญ่ครับผม โอ้ มื้อนี้มีแต้มมีโตครับ หมานๆ ครับผม โอ้ ปากกาครับ ไซส์สวย ไซส์สวย อื้อหือ โชว์หน่อย สวัสดีครับ พบกับผมช่างจ่อยฟิชชิ่ง หากินถิ่นตะวันออกครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลาคือเก่านะครับ มาแก้มือครับ หลังจากคลิปที่แล้วบ่ได้พอโตครับ บ่กิ้งกิ้งกังกังกุ้งกุ้งเลยครับ หมายนี่ก็เป็นหมายแก้มลิงครับ ตำบลบ้านด่าน อำเภออรัญ จังหวัดสระแก้วครับผม นี่ก็มาสิมาลองมาแก้มือใหม่ครับ กับเหยื่อสูตรเดิมของเขานะครับเนาะ ยี่สกน้ำลายแตกครับ เดี๋ยวจะเป็นจังใด เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าสิมีแต้มมีโตบ่มื้อนี้ รอบที่แล้วนะเงียบกริบเบิดมื้อครับ ทั้งตาเหลือทั้งป๋าก็เงียบ ไปครับ ไปเบิ่งสภาพหมายกันก่อนครับผม ครับ สภาพหมายก็ยังเหมือนเดิมครับ น้ำแดงจึ่งครึ่งครับผม แต่ปลาขึ้นอยู่ครับ น้ำล้นฝายหลายแล้วครับพุ้น ปลากำลังเตรียมโตครับ ปลาชิงกำลังเตรียมโต พุ้นฝั่งพุ้นกับตาสีครับผม พุ้น รถจอดอยู่พุ้นครับ ตาสีครับ มาก่อนหมู่ก่อนพวกครับ แต่เช้าพุ้นครับ พุ้น น้ำแดงจึ่งครึ่งคือเก่าครับ จักสิเป็นจังใดเด้อมื้อนี้ อ่ะ เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดก่อนครับผม ตอนนี้ก็ยังของยังอยู่ทั้งรถอยู่นะครับเนาะ มากับอีแดงคือเก่าครับผม ไปลงเบ็ดกันครับ มาแล้วครับ เจ้าถิ่นมาแล้วครับ ป๋าชินครับผม <laughs> หัวสั้นหัวค้อนมาเลยครับ <laughs> พุ้นน่ะ เต็มสปีดครับมื้อนี้ แก้มือกันใหม่นะครับเนาะ โอ้ พุ้นน่ะครับนี่ กะว่าสิเอาตัวให้ได้ครับมื้อนี้ จ้า เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ เต็มรถพ่วงเลยครับผม มีทุกอย่างครับผม โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็ลงเบ็ดแล้วไปแล้วครับ หกคันครับ เสียมาหกคัน เช้าๆ นี่ช่างจ่อยใช้เป็นเบ็ดเบอร์ 5 ครับ ตาเพชรนะครับเนาะ นี่ของป๋าครับ ยังไม่ได้ตีเหยื่อครับผม กลับมาเหมือนเดิมครับ เบ็ด 8 ฟุตครับ รอกเบอร์ 5000 ของอาชิโน่ครับผม เอ็น 15 ปอนด์ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิมีแต้มมีตัวบ่ หลังจากคลิปที่แล้วแห้วครับผม
เหี้ยวเหี้ยว แดดออกมั้ง
ครับผมมาแล้วครับแต้มแรกครับผมปลากระมังครับ ไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดกล้องเมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่าย ใส่ทำฝ่ามือมาครับคุณ
ขยายสุดแล้วนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นแต้มใหญ่ๆกันครับ ครับผมมือนี้แต้มแรกมาไว้ครับ8:30มาแล้วครับกระมังใส่สวยๆนะครับเนาะ น่าจะมีโอกาสครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันเบื้องครับ ว่าสิมีแต้มใหญ่ๆบ่ หลังจากคลิปที่แล้วครับเงียบคลิปครับกินแหว ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
ขึ้นไปเมื่อกี้
มาเลยครับอีกหนึ่งแต้มครับกระมังไงครับผม โอ้ โห มือนี้มีแต้มมีตัวครับหมานหมานครับผม
สองแหละ
ข่อยก็ไม่ได้เอามาด้วยมือนี้
โอ้ เลยบางหน้าป่านะ โอ้
อ้าวขยง
ปลาอะไร โอ้โห
ขยงครับผม
ไข่เต็มท้องเลยวะเนี่ยก็เปิดห้อง แม่เรากลับไปก่อน เย็น
มันใหญ่ๆตามมา
อยากเจอไอ้ตัวเมื่อวานเนี่ยนะ
เอาละครับของปลาเอาละครับ นี่ มีไซส์หรือเปล่ามีไซส์หรือเปล่า
กระมังกระมัง
กระมังเหรอ กระมังหรือกระมัง ต้องดูครับต้องดู มาแล้วครับมาแล้ว โอ้เสียงลอกค้างอีกเลยเว้ย
เอาลูกยางเขาลองนี่ ขาลอกมันหลวมเอายางเขาลอง
อ้าวเฮ้ยไปปลาอะไรวะเฮ้ยปากกาเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยปากกาครับปากกาปากกามาแล้วครับโอ้
มาโชว์หน่อยป๋าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหปากกาครับไส้สวยไส้สวย
โหมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่แหละครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้
นี่แหละครับปากกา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 โอ้
โอ สุดย้อดโอ้โห
สุดยอดเลยครับโอ้โหไข่เต็มพุงเลยนะ
หมานครับหมาน
มันหมานเด้อเดี๋ยวค่อยลงต่อไป
โอ้โห ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ ก็ได้เรื่อยๆนะครับเป็นปลากระมังกับปลาขยงครับ ดีกว่ามือแรกอยู่ครับ <laughs> น่าจะพอได้ทอดอยู่ครับมื้อนี้ก็สั่งบ่ตกตารางดอก เดี๋ยวรอรุ่นของใหญ่ครับ ขึ้นดีครับแต่หากบ่เข้าบ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยัง ถ้าเป็นว่าปลากินพืชมันน่าจะโดนแล้วครับอันนี้มันน่าจะเป็นปลาพวกปลากายปลาข้าวครับ มันบ่เข้ามาใกล้เลยมันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่มันบ่กินเบ็ด กินแต่พวกกระบัง ปลาขะแยงครับ เดี๋ยวรอรุ่นกันอีกจักพักนึงครับผม จักอีกจัก 2-3 ชั่วโมงครับ ก็ตอนนี้อากาศก็เริ่มดีแล้วครับ เริ่มมีแดดแล้ว เพื่อมีของใหญ่นะครับเนาะ เอาเลยครับเบ็ดสั่งจ้อยครับผม ปลายังครับปลายัง
เบาอยู่นะครับ
ฮะ มันดึกๆอยู่นะ
ขยง
ไอ้แยงเปล่า
ขยงอีกแล้ว
มันขึ้นมาดูมาเอาขึ้นมาโชว์ดิ ขยงก็3ตัวแล้วได้3ตัวแล้ว
5ตัวได้ถ้วยแล้ว
แกงเส้นน้ำไม่สมแล้วแซ่บ ไม่เท่าเพิ่งเฮ็ดน้ำไม่สมไว้เนี่ย ไหนล่ะ โอ้ยหลอกครับโดนหลอกป๋าโดนหลอกครับดึกๆอยู่ โอ้โห ผิดคิวไปแล้วครับปรากฏครับผมโอ้โหปลารอบบ่ายครับไส้สวยๆครับผม โอ้โห ของแท้ครับของแท้ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:30ครับ ช่วงบ่ายนี่ ได้ปรากฏตัวหนึ่งกับ ปลากระมังตัวหนึ่งครับผม เงียบๆครับช่วงบ่ายครับเงียบแต่ปลาฉินเพิ่นยังอยู่นะครับเนาะ เพิ่นสิอยู่ฮอด4 ทุ่มนะครับพุ่น ผสมเหยื่อตีไม้ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับของวันที่2ของแก้มลิงบ้านดานครับผมปลาฉินเพิ่นกำลังคนเหยื่อเพิ่นสิอันนี้ เพิ่นอยู่ต่อครับ แต่สั่งจอยบ้านไก่ครับผม ไปเบิ่งผลงานของป่าฉินกันครับนี่ อ้อ โอ้แนมเห็นบ่เลยนี่โอ้ยออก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 
ออกออกออก
โอ้ ปลาอย่างปลากา
ปากกา
โอ้ปลากาดำกับปลากระมังตัวหนึ่งครับ ของปลาจินครับ เดี๋ยวไปเบิ้งของช่างจ่อยครับผมเบ็ดยังไม่ได้เก็บนะครับเนาะ เดี๋ยวผลงานให้เบิ้งก่อน
ลองสูตรนี้ดู
เบิ้งของช่างจ่อย
ดูช่างจ่อยหลายแล้วเป็นโลแล้วช่าง
โอ้เนาะ
โอ้เป็นโลแล้วนะ
นี่ครับ
ได้ละได้ละได้ละ
พอได้ทอดครับกระสังบ่แห้งนะครับคือจะบ่ตกตารางดอกมื้อนี้ ได้หลายเติบอยู่ครับ พอได้ทอด
มันโลได้แล้ว
เอ้ออันใดล่ะกิ้งกิ้งอยู่ใส่ล่ะ
นี่
อ๋อ ครับผมมื้อนี้ก็พอได้ทอดครับ พอได้ทอดอยู่ มือแรกเนี่ยบ่ได้พอโตครับกินแหวอิ่ม มื้อนี้คือสิกินปลาอิ่มอยู่ครับ <laughs> ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊กก้างกิ๊กก้างนี่ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปสำนีแล้วครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ